ผมสวัสดีครับลุงพร้อม พร้อมเต็มที่ครับผม มาที่เรื่องนี้เลยนะครับลุงพร้อมครับทางเขตสองของเรานะครับโดยท่านผู้อำนวยการวัชโรจน์ชัยพิเดชนะครับได้มีหนังสือไปยังผู้บริหารทุกโรงเรียนนะครับในเรื่องของการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนิน งานตามโครงการตามรอยพ่อของแผ่นดินนะครับการสร้าง อนุสรณ์สถานพระเมตตากรุณาพ่อของแผ่นดิน ภาพดอกไม้แห่งหัวใจไม่เท่าภาคอีสานหรือว่าไม่เท่าตุ้มจันทนิตนะครับเพื่อ ให้เป็นไปด้วยความเรียบร้อยนะครับตามวัตถุประสงค์โครงการนะครับท่านวัชโรจน์ได้แจ้งหนังสือไปยังผู้อำนวยการโรงเรียนให้ปฏิบัติดังต่อไปนี้นะครับหนึ่งนะครับให้โรงเรียนในสังกัดสพปนครพนมเขตสองที่เป็นโรงเรียนขยายโอกาส ได้นำนักเรียนไปร่วมกิจกรรมโรงเรียนละสิบคนในวันพรุ่งนี้นะครับสิบสามพฤศจิกายนตั้งแต่เวลาแปดนาฬิกาเป็นต้นไป ที่บ้านธาตุน้อยศรีบุญเรือง และก็ให้นักเรียนนำธงชาติและธงตราสัญลักษณ์พปรสีเหลืองไปด้วย สองนะครับให้นำปัจจัยที่โรงเรียนนักเรียนผู้ปกครองร่วมเป็นเจ้าภาพตามโครงการนี้ ตามโครงการหนึ่งคนหนึ่งบาทหนึ่งโรงเรียนหนึ่งกระปุกลูกๆทำเพื่อพ่อ อันนี้ก็ให้นำส่งในวันพรุ่งนี้ด้วยนะครับหลายโรงเรียนได้ส่งมาทางไลน์นะฮะเห็นแล้วนะครับอย่างโรงเรียนบ้านค้อนี่ก็ได้หลายพัน นายอินโอของเราก็ได้ สองพัน กว่าหลวงพร้อมครับทำบุญในครั้งนี้หลายทุกโรงเรียนนะครับจะต้องนำไปในวันพรุ่งนี้เพื่อส่งคณะกรรมการ ประการที่สามให้ผู้บริหารสถานศึกษาทุกโรงเรียนนะครับจัดหาต้นไม้ประจำอำเภอประจำจังหวัดหรือไม้ยืนต้นโรงเรียนละหนึ่งต้นไปปลูกในวันพรุ่งนี้ด้วย แล้วก็ประการต่อไปนะครับประการที่สี่ให้โรงเรียนจัดทำบัญชีนะครับลงนามถวายพระพร โดยผู้บริหารครูนักเรียนผู้ปกครอง ลงนามด้วยนะครับแล้วก็นำส่งคณะกรรมการ และก็การแต่งกายนะครับการแต่งกายวันพรุ่งนี้นะครับท่านผู้บริหารครับใส่ ชุดปฏิบัติราชการสีกากีนะครับพร้อมเพรียงกันพรุ่งนี้นะครับลุงพร้อมครับ มาที่เรื่องของการ ลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้นะครับตอนนี้ท่านดรสมพงษ์จิตระดับผู้อำนวยการศูนย์วิจัยและพัฒนาด้านเด็กและเยาวชนนะครับทางด้านจุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยบอกว่าตอนนี้ได้ลงพื้นที่นะครับพัฒนากิจกรรมโดยคัดเลือกกิจกรรมที่โดดเด่นสิบสองเรื่องนะเพื่อที่จะเสนอต่อกระทรวงศึกษาธิการ เพื่อหวังให้เป็นต้นแบบ ของกิจกรรมโครงการลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้สิบสองโครงการประกอบไปด้วยนะครับโครงการหาดสองแควจักรยานสานฝันกับการสร้างท้องถิ่นจัดการตนเองจังหวัดอุตรดิตถ์นะครับมีการ จัดการขยะ การจัดลานนมชมจันทร์แทนลานเบียร์ช่วยลดปัญหายาเสพติดและแอลกอฮอล์อย่างได้ผลโครงการเดินป่าผจญภัย สร้างผู้นำรุ่นใหม่ที่คลองน้ำไหลจังหวัดกำแพงเพชรโครงการเด็กนำผู้ใหญ่หนุน จังหวัดเชียงใหม่เน้นสืบสานวิถีดั้งเดิมของชุมชนโครงการจิตอาสาป้องกันเด็กหญิงแม่จังหวัดสระแก้ว โครงการเรื่องเล่าชุมชนบ้านขาว นครพนมของเราก็ติดด้วยนะครับนี่โครงการรักผืนป่าจังหวัดนครพนม โครงการเรื่องเล่าไทยอุบลในพื้นที่ไทยโย้ยจังหวัดสกลนครโครงการพลังเด็กร่วมใจจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับโครงการจอมบึงถิ่นสวรรค์เด็กจังหวัดราชบุรีอ้าวอันนี้ทุกโรงเรียนสามารถที่จะปรับประยุกต์นะครับมาใช้กับโรงเรียนเราให้เกิดประโยชน์ให้ดีที่สุดนะครับมาที่สพปนครพนมเขตหนึ่งนะครับได้แจ้งหนังสือไปยังผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับในเรื่องของนี้แหละครับลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้นะครับโดยมีโรงเรียนนำร่องทั่วประเทศ สามพันแปดร้อยสามสิบเอ็ด โรงเรียน ส่วนสปปนครพนมเขตหนึ่งก็มีจำนวนโรงเรียนที่นำร่อง ยี่สิบเจ็ด โรงเรียน ก็ให้ดำเนินการแจ้งบุคลากรทุกคนได้ทราบในเรื่องของนโยบายผู้บริหารต้องติดตาม แล้วก็ให้มีความรู้ความเข้าใจใน การลดเวลาเรียนเพิ่มเวลารู้ด้วยนะครับยังไงก็ศึกษาให้ถ่องแท้เพื่อที่จะดำเนินการนะครับมาที่ทางสพปนครพนมเขตสองนะครับแจ้งหนังสือไปยังผู้อำนวยการโรงเรียนนะครับในเรื่องของการ ยื่นคำร้องขอย้ายของข้าราชการครูสายปฏิบัติงานการสอนนะครับที่ยื่นไว้ ในช่วงระหว่างวันที่หนึ่งถึงสิบห้าสิงหาคม ก็ทางเขตสองนะครับแจ้งให้โรงเรียนได้ดำเนินการรวบรวมรายชื่อข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษานะครับที่แจ้งความประสงค์ขอย้ายมาดำรงตำแหน่งที่โรงเรียนและก็นำเสนอต่อที่ประชุมคณะกรรมการ และก็นำเรื่องทั้งหมดนะครับส่งเขตพื้นที่หรือว่ากลุ่มบริหารงานบุคคลภายในวันที่สิบหกพฤศจิกายน นะครับในส่วนของข้าราชการครูหรือว่าโรงเรียนที่ยื่นคำร้องขอย้ายในครั้งนี้ นะครับปรากฏว่าตรวจสอบแล้วมีชื่อหรือรายชื่อตกหล่นหรือไม่อย่างไรนะฮะก็ให้ตรวจสอบแล้วก็นำเสนอเขตพื้นที่ให้ด่วนด้วยให้ทันเวลาตามกำหนดนะครับ วันนี้นะครับวันนี้นาอินนาโอนาคอพัฒนานะครับจะจัดกีฬาสีภายในนะครับในชื่อว่านนอพเกม นะครับเริ่มตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปนะครับก็เรียนเชิญผู้ปกครองผู้นำชุมชนทุกท่านนะครับร่วมเชียร์ให้กำลังใจลูกหลานของเรา ปิดท้ายข่าววันนี้นะครับฝากข่าวมรณานุสติมาจากคุณแม่สยามสุวรรณมาโจ ร้อยตรีประวิตรสุวรรณมาโจซึ่งเป็นบุตรชายนะครับขอเรียนขอเรียนเชิญร่วมนะครับพิธี ฌาปนกิจศพนะครับคุณพ่อประทุมสุวรรณมาโจอายุเก้าสิบปีนะครับวันนี้นะครับเวลา สิบห้านาฬิกาที่วัดมงคลเทพนิมิตรนะครับบ้านท่าชุมทางตำบลโนนตาลอำเภอท่าอุเทนนครพนมครับลุงพร้อมครับสวัสดีครับ
ครับผมครับมีข่าวทุกวันตั้งแต่มีมหาลัยสมัยนี้มันมีกลุ่มนักเรียนเรียกว่า วาย พี วาย Junior นักเรียนม หนึ่ง ทำความดีด้วยการช่วยเหลือกันเก็บขวด ขวดน้ำพลาสติกนะที่มันมีเยอะๆเลยนะ แล้วเอาไปขายครับ พอไปขายก็เป็นรายได้ให้กับโรงเรียนเป็นเงินเยอะนะ เป็นเงินเท่าไหร่นี่หนึ่งหมื่นบาทเลยทีเดียว โอ้โห ไม่ธรรมดานะครับ สุดยอดเลยนะ กลุ่มนักเรียนปิยะ พี วาย Junior ม หนึ่ง นะ และเมื่อวานนี้เขาต้อนรับ รองผู้อำนวยการคนใหม่ใช่ไหมชัดชัยชัยมงค์ย้ายมาจากโรงเรียนศรีบัวบานว่าอย่างนั้นครับ โอ้นี่แล้วข่าวดีๆอย่างนี้น่านำเสนอ ครับ ถ้าอย่างไรยังไงถ้าว่านักเรียนหรือว่าครูบาอาจารย์